พามาชม ชายชลนะคะ ตอนนี้ เขาเริ่มโตแล้ว แข็งแรงแล้วด้วยค่ะ ป้ายสวยๆเลยนะคะ ใบนี้ก็ป้ายแล้ว ป้ายแล้ว ความป้ายเขาก็จะป้ายขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นใบล่างสุด ป้ายน้อยเห็นไหมคะ ป้ายนิดเดียวกระจึงเดียว พอมาต่อใบที่สอง ป้ายมาประมาณนี้ พอใบที่สาม อ้าว เยอะขึ้น เกือบ ครึ่งใบเชียวค่ะ พอใบที่สี่ ว้าว ป้ายมาแบบนี้เลยนะคะ พอใบที่ห้าดูสิคะเนี่ย เขายังไม่คลี่นะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆคลี่ให้ดู ว้าวว้าวว้าว ว้าว เดี๋ยวรอเขากางเต็มที่ เราก็จะได้เห็นความงามเขาอย่างเต็มตานะคะ กับ บอนสีที่ชื่อว่า ชายชลค่ะ ประมาณนี้นะคะ สวยงามค่ะ ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ สวัสดีค่ะ